นาโอยะ อิโนะอุเอะ จบภารกิจในรุ่น ร้อยสิบแปด ปอนด์ คว้าแชมป์ครบ สี่ เส้นไปอย่างสวยหรู ต่อไปคงข้ามรุ่นไปที่ ร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แน่นอน ในรุ่น ร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ แชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ คือสตีเฟน ฟูตัน สถิติการชก ชก ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ยังไม่แพ้ ชนะ ที เค โอ ไป แปด ฟูตันจะข้ามไปชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี พบกับคู่ปรับเก่าแบรนดอน ฟิเกรัว ส่วนแชมป์ของฝั่ง ดับเบิลยู บี เอ และ ไอ บี เอฟ แชมป์โลกคือมูเลตจอน อันมาดาลีเยฟ สถิติการชกยังไม่แพ้ใคร ชก สิบเอ็ด ไฟต์ยังไม่แพ้น็อกไป แปด มาดูว่าอิโนะอุเอะจะไปทางไหน ถ้าไปทาง ดับเบิลยู บี ซี มีโอกาสไปเจอกับไอ้เข่าหลุยเนลี่ค่อนข้างสูง อิโนะอุเอะจะเจอใครในรุ่นนี้ก็น่าดูทั้งนั้น แล้วชายน้อยวรวุฒิจะมีโอกาสไหม <laughs> รอติดตามชมครับ